เอาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไป
พร้อมแล้วนะ
ครับ ปึ๊บเปลี่ยนเป็นสีอะไร
แดง
ส่วนสินธุเป็นสีอะไร
นี่ไงเราจะใส่อะไรลงไป
ดูสีไป
ไม่ใช่
ลูกโป่ง
ดูเดี๋ยวจับตรงคอมันดิ
อย่างนั้น
จะจับ กดลงไป
เรื่องของทุสีอะไร
ส้ม
ว้าว
มีแดงลงมาเลยอ่ะ
มา ต่อมาเรียมลูกโป่งกัน โอเค
ใส่ลูกโป่งอ่ะ
หลังแผ่นดินเนี่ยตรงขา
แม่กับพ่อต้องใส่ให้ก่อนอ่ะ มันพักได้ไหม
ยกขึ้นเนี่ยต้องยกลูกโป่งขึ้นเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยว
ยกลูกโป่งขึ้น
ยกลูกโป่งขึ้นไปดิเทออกแบบด้วย
ใส่ ผงลงไปโอ้
โอ้ ยดูดิ
พี่ดิน
ดูปล่อยดูไม่ต้องจับปล่อยเลย
ไม่ใช่นะ
โอ้โอ้ จับลูกโป่งแล้วจับลูกโป่งให้มันตั้งตั้ง
ตั้ง ไง
จับลูกโป่งให้มันตั้งตั้ง
ออกแล้ว
พี่ดินจับมันตั้งตั้งครับ
แต่มัน
ดินทำไมตั้ง
ตั้งไม่ได้อะ มันมองหัวเนี่ย
โอ้โอ้
ตั้งดีตั้งดีตั้งสูง
โอ๊ยโอ๊ยแม่
โอ
หมดแล้ว
ใส่ลูกโป่ง
้
เลย
ผงหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
รับ ยาง
เสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ย
จบกระบวนการแล้วอ่ะฝากคลิปเร็ว
โอเค
ดิน
ไปแล้วครับ
กดอะไร
อะไรกดเลย
เฮ้ย
สินธุว่าไงนะ
กดตาจึงตาม
กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ย
โอ้มันใหญ่มากเลยของพี่ทุนะ ของพี่ดินสีชมพูใหญ่ไหม
มันเมาไม่เห็นหน่อยต้องเมา
โอเค bye bye นะครับ
ต้องเมา ต้องเมา
ทุ bye bye จบแล้ว